เอางัวออกทงอีกแล้วพี่น้อง มือที่สองมือนี่ โอ้ย มือกะสิสั่นแน่เด้อพี่น้องเด้อย่างนำก้นเพิ่นบ่ทัน เพิ่นไว แล่นเอาพี่น้อง แล่นเอา เพิ่นไว <laughs> ไวแฮง ย่างนำก้นกันหลายสายได้มื้อนี้ เอาอีตั้งๆ ออกมานำ เอาแม่ตั้งๆ ออกมานำ โอ้ย ฮ้อนเด้พี่น้องเอ้ย ฮ้อน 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 แดดฮ้อนแต่เช้าเลยมื้อนี้ โอ้ย เหงื่อเข้าตา ย่างบ่ทันงัวพี่น้อง ย่างบ่ทันงัว โอเคพี่น้อง